เอาไว้ เกิด เกิดไหน
ทุกคนตัวใหม่ตัวใหม่
เกิดขวาล่างเกิดขวาล่างตัวใหม่อะกูแตกเลยแล้วกัน
อะไรเดี๋ยวทวิตอีกแล้วเหรอ
ใจเย็น
เกิดขวาล่างเกิดขวาล่าง อุ้ย
เขาปล่อยลูก
ไม่ชอบอ่ะ ทำไมต้องเป็นเด็กอ่ะไม่มีรูนด้วยแฮะ
เฮ้ยเมาส์กูเป็นไรวะเนี่ย คลิกซ้ายเสียแล้วอ่ะเล่นวาลาเรนเยอะไป
ตัวเขาอยู่ตรงเล้าหมูนะครับผม
เล้าหมู ไม่อยู่แถวนี้ปะ อยู่หน้าเราอ่ะโคตรไกลเลย
เอาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่
หน้า ตอนนี้ปล่อยเด็กปล่อยปล่อยเด็กมาแล้วดิ ยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
พอเด็กมาแล้วจะเปลี่ยนเป็นผู้ใหญ่แล้วพี่
เด็กเออไม่รู้เหมือนกันถามคนจุก
ตัวใหญ่น่าจะเดินอยู่
กลับไปละกลับไปละ
ไม่รู้
เออกลับไปเป็นผู้ใหญ่แล้วตัวเอาตัวพี่มาเดิน
อ๋อตัวผู้เฮ้ยเฮียนี่ไงเด็ก เออกูว่าแล้ว
เด็กก็
กลับก็บอกแล้วว่าเด็กยังไม่กลับตอนแรกอ่ะ
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ เห็นละ อยู่กับพี่ อยู่กับปลาเนี่ยแหละ
กูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วเจอกัน พอเด็กแย่ฮัลโหลไม่เอา เด็กเดินตามอยู่วะพี่
อยู่กับปลาอยู่กับปลาอยู่กับปลา
เฮ้ยมันรู้ได้ไงอ่ะ รู้ได้ไงวะ เสียงกูเบามากนะ
ทุกคนปั่นได้นะ
ปั่นอยู่ครับปั่นอยู่
ไปเชี่ยแตก เออ โอ้โหเกลียดเด็กอ่ะกูไม่อยากจุกมึงอ่ะไปอย่ามายุ่งกู
ไปหาปลาละ สองเครื่องสวยปลาเก่งมากอุ้ยสามเลยเหรอสามปะสามปะ
สามมั้งพี่
เครื่อง
<laughs>
ที่แอบปั่นอยู่เครื่องเนี้ยถ้าจะมาหาพี่นะพี่ใกล้หรือเปล่า
ไปพี่พี่ต้องพี่พี่ต้องปั่นให้เสร็จเขาไปเขาไปเขาไป
ผมไปช่วยอยู่ผมไปช่วยอยู่
ทันอยู่ทันอยู่ แต่พี่ต้องเปย์ไม้แล้ววะ
เด็กอยู่ในเมสไปเตะก่อนได้ปะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่พี่
เน่อยู่ในแมสใช่ไหมครับ
อยู่กับพี่อยู่พี่
ใช่ครับ
โอเค
เด็กอยู่ในเมสเนี่ยเดี๋ยววิ่งเข้าไปอ่ะเดินเลย
เฮ้ยมี perk มี perk ตัว perk perk ตัวมันเองกี่ไกลจัดเลย perk ตัวมันเองกี่โคตรไกลเลย
ได้ได้ได้น่ะ
โชคดีแล้วกันนะ
โอ้ยเขารู้อ่ะแม่งแย่แล้ว
ลากให้ผมลากให้
อ่ะ
พี่ช่วยพี่ช่วยเขาเขามีเออเขาตีพี่แล้วไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
<laughs>
ไอ้เหี้ยผีคือเจอผีเอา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 กูเรียบร้อย
พี่เขาไม่เอาผมว่ะไปช่วยอยู่
เอาเอาเนี่ยแหละกูแตกแล้วตอนเนี้ย
ไปช่วยอยู่ไปช่วยอยู่
ตายยาก
คุณปอซ่อมเลยก็ได้ฮะมีมีคนมีมีคนมาแล้วคุณปอซ่อมเลย
อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมเรียบร้อย
ไม่ทันไม่ทันอยู่ไหมไม่ทัน ต้องปั่นต้องปั่น
ก็ไม่คิดจะช่วยแหละวิ่งมาเจอผีอะไปไม่ถูกเลยเมื่อกี้ เอ่อเขาเดินไปกระทืบเครื่องข้างหลังอะหลังพี่อะ แล้วเขาปล่อยลูกแล้วเขาไปไหนนั่นแหละตาหาเอาแล้วกันโชคดี
เข้าตู้แม่งเลยแล้วกัน
เขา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 วางเขาวางตัวใหญ่ไปข้างขวาพี่นะตัวใหญ่ตัวตัวพ่อมันอะแต่แต่ลูกมันอยู่ไหนไม่รู้
อ่าอ่าเห็นแล้วครับ อยู่อยู่กับแนนซี่อยู่กับแนนซี่ตัวเล็กอะแป๊บนึงนะคุณน้องแป๊บนึงนะ
ไม่ไม่ลูกกลับมาลูกกลับไม่ลูกกลับมานี่ลูกลูกลูกวิ่งกลับมาลูกกลับไปแล้วลูกลูกลูกกลับไปหาแนนซี่แล้วกลับไปหาแล้ว
โอเคโอเค ผม
กลับไป
เอ่อ
ไปช่วยอยู่
ตัวใหญ่
มัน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 ตัวใหญ่แล้วมันตัวใหญ่แล้ว
กลับไปตัวใหญ่
มันกลับไปมันมากระทืบเครื่องเสาหัวปึ้งปึ้งเรียบร้อยหนึ่งทีหนึ่ง อี เอ มันอยู่ไหนวะ
อยู่กับผม
อ๋อมันมันมันอยู่อยู่ซีฟานอยู่ซีฟาน
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
มันมากระทืบเครื่องอีกอีกรอบหนึ่ง
ผมช่วยได้ผมช่วยได้
ไม่มันมันเจอแนนซี่โอ้โหกูปวดหัวพี่เขียนรายงานนะวะยกเลยสักคนหนึ่งอะผมครับไปแยกโอ้ยติดบอลโล่ติดติดบอลโล่ด้วยแยกย้ายเลย
สวยสวย
รับให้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 รับรับไม่ได้คุณรับไม่ได้ตัวเล็กไอ้เหี้ยกูแตก
ทำไมต้องมี ไปเด็กเด็ก
เอ้า
เอ้ยได้อยู่พี่
เอ้าบอลโล่เอ้าขอขอโทษทีรักใส่ไปแล้ว
ไอ้มีใครแตะตรงเล้าหมูไหมครับเครื่องใกล้เสร็จแล้วนะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่ได้แต่
ไม่มีครับบอกคำเดียวว่าไม่มีตอนเนี้ย
โอเคโอเค
ปั่นเครื่องอื่นอยู่อะ เครื่องนั้นเขาน่าจะ
ไปปั่นเลยครับปั่นเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมรับจังหวะถูกไหมถูกแล้วกดหน้ายากไปรับให้อะ <laughs> หน้าขาวเลยกู
ปล่อยเด็กอีกแล้ว
เฮียปล่อยเด็กค่าตาดำเห็น
ไปไปนะไปเขาปล่อยลูกไป
เรามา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 
อ่าพี่ตั้งเครื่องใหม่นะพี่ตั้งเครื่องใหม่นะตามนั้นเลย
อุ้ยแม่ง กูหลบแล้วนะ เด็กผู้ใหญ่อยู่ไหนวะตัวใหญ่อะ
ตัวใหญ่ไม่รู้อะแต่
อยู่กับผมครับอยู่เล้าหมูอยู่กับผม
ตั้งเครื่องใหม่ตั้งเครื่องใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลย
ไม่มีอีกแล้ว
แนนซี่ไป
ไม่อยากแตะเจ็บอยู่อ่ะ แนนซี่แนนเอาแนนซี่ไม่เจ็บนี่หว่า พี่ตั้งเครื่องใหม่เลยแต่ศูนย์เลย
ปล่อยลูก
ล้มอ๋อบ้านแดงโอเคเอ๊ะใช่บ้านแดงหมดอ่ะนี้
บ้านแดงบ้านแดงบ้านแดง
วันแดงวันแดงวันแดง
สวยสวยสวย
เฮ้ยเครื่อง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 ตรงใกล้เครื่องติดด้านขวาวิ่งออกขวามาตรงเล้าหมูเออนั่นแหละต้อง อุ้มว่ะ
ต้องอุ้มละ
อุ้มว่ะ ถ้าแขวนเสร็จกูวิ่งก่อนเลยอ่ะกลัวลูกมัน
เขาเพิ่งแขวนได้สองสามคนเลยมั้งตอนเนี้ย
อาจจะมีโนวันนะโทเทมไม่แกะเลยสักอันบอกก่อน ห้องวี
ถ้ามีก็แตกอะ
พี่พี่มีพี่มีบอลโล่อยู่อ่ะนะพี่เจ็บ ขึ้นมาแล้ว แล้วไงต่อ ปล่อยลูกไหมไม่ปล่อย
เสร็จทันไหมครับเสร็จทันไหม
ทัน ทัน โหประตู มาเดี๋ยวเปิดล่อให้ประตูอ่ะแต่ผมไม่ช่วยนะ
อีกอีกบานหนึ่งคุณบูเปิดอยู่ อีกบานหนึ่งคุณบูกำลังไปเปิดอยู่
ผีอยู่ไหนอะ
ตรงบ้านเล็กตรงบ้านเล็กนะตรงบ้านเล็กเปิดอยู่นะ
ผีไม่อยู่ไหนอะ
ผมไม่เห็นนะ ผมดูอยู่
ไอ้เหี้ย Insidious เปล่าวะไม่รู้นะไม่แน่ใจนะเปิดตัวอยู่ เฮ้ยเหี้ยผีโยโก้ ไปละ ตามนั้น มีลูกเองมีลูกเองมีลูกเองขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนตัวเล็กอยู่นะตัวเล็กอยู่นะ
เอ๊ะ ตัวใหญ่ก็อยู่นะระวังมันไม่มีเสียงหัวใจนะ
แทงหลังแทงหลัง
ผมมีแทงหลัง มีมี เขากำลังจะไปอุ้มคุณนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แย่แล้วระเบิดเมนด้วย
ลุกไม่ทันลุกไม่ทันลุกไม่ทัน
เขาเขาเขาไม่มีโนวันใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
ช่วยผมได้ช่วยผมได้ ผมยังไม่อยากรู้เอง เดี๋ยวเราไปฮิวกันก่อน เราไปฮิวกันก่อน
มีใครไปโอเค
ไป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 ฮิวกันไกลๆกันหน่อย
ไปคิวไปฮิวบ้านเล็กก็ได้นะบ้านเล็กอะ
ไม่ประตูไม่ประตูไม่ได้แตะแม่นิดเดียวนะเพราะแตะไม่ได้จริงมันเอาม
โอเคโอเค เดินเดินเดินไปไปไป
บ้านเล็กได้เยอะ
ันปล่อยลูกเอาไว้อะ
ได้เยอะ
ไอแนนซี่ฮิวฮิวเองได้ปะครับ
มาฮิวมาฮิวหน้ามาฮิวบ้านเล็กก็ได้ฮะฮิวได้ มา อุ้ยแย่แล้วอันเนี้ยแย่ของจริง
ไม่สองฮิวฮิวกันแค่ฮิวฮิวกันแค่คนเจ็บได้ไหมปาวิ่งมาช่วยได้ปะไม่ทัน
ไปเลยแนนซี่ไปเลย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  ไปช่วยบอกเพื่อน
คือมีทางหลังอ่ะไม่ไม่ต้องบล็อกก็ได้บ้านเล็กไปไปถึงอยู่มีทางหลังอยู่ไม่ต้องห่วงมีมีลูกเองด้วยถ้าถ้าเกิดมันไม่อุ้มอ่ะ ตัวเล็กอยู่ไหนไม่รู้นะมามาปล่อยตัวเล็ก ระวังดีๆ
อยู่นี่พี่ ได้ยินเสียง
ยกเลยยกเลยยกเลยก่อนที่มันจะกัดกัดปลา
ช่วยช่วยได้นะช่วยได้นะ
โอเคไปไปเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ก่อน
มาเฮ้ยคุณอ้ำอย่าเพิ่งล้มวิ่งมาเลย เราบล็อกได้สามครั้งหนึ่ง ไปเลยไปเลยแนนซี่ไปเลย
เฮ้ย ขวาขวาขวา เฮ้ยตัวใหญ่มันอยู่ไหนอะ
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านบ้านแดงบ้านแดง
พี่พี่ฉีกพี่ฉีกไปบ้านเล็กพี่วิ่งฉีกเลยพี่ยาวเลย
หนูก็
คุณบูมาเลยโอเค
ไปเลยไปเลยไปเลย
พี่ฉีกพี่ฉีกไกลแล้วไกลมากไกลมาก
คุณอ้ำอยู่ตรงไหนคุณอ้ำอยู่ตรงไหนอะ
มาแล้วมาแล้ว
อ๋ออยู่ผมเห็นแล้วผมเห็นแมทแล้วออกซ้ายมาคุณอ้ำออกซ้ายมา
เพี่ออกซ้าย
ออกซ้ายมา ไปไปตรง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 เลยตรงยาวเลยครับ ตรงยาวเลย
ไหนวะ
ได้อยู่มั้งมีแทงหลังอ่ะน่าจะได้อยู่มั้งมีแทงหลังอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เลี้ยวกลับกัน
คุณปอเปิดประตูเลยบ้านเล็ก
เปิดเลยครับคุณแนนซี่เปิดเลยแนนซี่เปิดเลย สวย เออ
เออ
หมด
ก็ตายยากกันหมดแล้ว
<laughs> ไม่พี่กลับมาใช้ใจยากแล้วไง กลับใช้ใจยากหลังจากเมื่อคืนที่ตอนเรียนรู้คือตายยากเลยแล้วกัน โอ้ my god ดิด
ดี
ดิดอะไรดิดดิด get hard for for people ปะ โอ้ my god ดิด killer how to play อ๋อ
แรงหรือเปล่า โอ้เขามีอยู่เปิดเดียว
อ๋อ ตอบตอบตอบไงดีวะ how to play เอาตรงๆไหม <laughs> เรื่องไม่เป็นเหมือนกันอ่ะเออ